อย่างที่ทำโครงการ แอล บี ที ก็คือความพยายามที่จะทำกลุ่มที่มีความเฉพาะ เมื่อเช้าเห็นพี่แตงพูดถึงเรื่องอัญจารี เราคิดว่าเป็นกลุ่มแรกๆที่ลุกขึ้นมาขับเคลื่อนเรื่องประเด็นอย่างนี้
ค่ะ
ก็เลยอยากให้พี่ด้วยช่วยแชร์จากประสบการณ์
ค่ะ
ว่าการทำกลุ่มที่มีอัตลักษณ์ที่หลากหลายเนี่ย เอ่อ พี่แตงเห็นว่ามันมีความหมายความสำคัญยังไง ทำไมมันถึงจะต้องมี แล้วเวลาถ้ามันมีขึ้นแล้วเนี่ย จะดูแลยังไงให้มันงอกงามเติบโตแล้วทำ เขาเรียกผลักขับเคลื่อนผลักดันประเด็นเนี่ยให้ไปประสบความสำเร็จได้อะค่ะ
คือพี่คิดว่าการที่จะทำเรื่องประเด็นอัตลักษณ์ที่เรากำลังทำกันอยู่นี่ในหลาย ๆ กลุ่มที่ทำนะคะ ส่วนสำคัญเนี่ยพี่คิดว่าเราจะต้องมองเห็นถึงกรอบสังคม ทั้งระบบสังคมทั้งกลไกสังคมที่มันล้อมรอบตัวเราอยู่ที่มันบีบคั้นและจำกัดการเป็นตัวของตัวเองที่กำกับมาแล้วอย่างชัดเจนว่าเออต้องมีเฉพาะแค่สองเพศชายและหญิงเท่านั้นและบทบาทและความคาดหวังต่อชายต้องเป็นอย่างนี้หญิงต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็เริ่มตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่จนถึงวัยชราจนถึงวัยแก่เนี่ยค่ะคือมันเป็นกลไกที่กำกับเราอยู่ตลอดและเนี่ยเป็นสิ่งที่บีบคั้นและกดดันพวกเราทุกคนที่ไม่อยู่ในกรอบเพศที่เป็นระบบสองเพศแบบที่สังคมกำกับมาเราไม่ไม่สามารถที่จะคือมันไม่ตรงกับความเป็นตัวตนของเราอะนะคะแล้วอันนี้เป็นจุดสำคัญที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วก็มองเห็นการกำกับการควบคุมของสังคมเพราะจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยหลายๆคนก็ตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาไม่สามารถที่จะเป็นตัวตัวเองได้เพราะพ่อแม่คาดหวังว่าเออนี่เป็นลูกสาวต้องทำอย่างนี้นี่เป็นลูกชายต้องทำอย่างนี้อะไรพวกนี้นะคะสิ่งเหล่านี้มันทำให้พวกเรารู้สึกเติบโตมาอย่างไม่มีความสุขทำให้เกิดสถานการณ์หลายครั้งที่เหมือนกับเราถูกว่าโดยที่เราไม่ได้ทำผิดอะไรหรือถูกรังแกเพราะเราไม่ได้ทำตัวตามที่สังคมคาดหวังของความเป็นชายหรือเป็นหญิงแล้วก็ใช้หลายๆคนก็ใช้เวลานานกว่าที่จะรู้ว่าอัตลักษณ์ของเขาอัตลักษณ์ในแง่ของความเป็นเพศของเขามันคืออะไรและต้องแสวงหาต้องลำบากในการที่จะค้นพบตัวเองการที่เราไม่รู้จักตัวเองในช่วงหนึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ
อืม อืม
มันแต่การที่เราไม่รู้จักตัวเองเนี่ยมันทรมานมันทำให้เกิดความสับสนมันทำให้ไม่สามารถที่จะยืนอยู่บนสังคมอย่างอย่างภาคภูมิใจอย่างมั่นใจในตัวเองได้แล้วก็มักจะถูกผลักไสให้เป็นแบบใดแบบหนึ่งตามที่สังคมกำกับมาเอ่อส่วนถัดมานี้อยากจะพูดถึงว่า เมื่อเรารวมตัวกันแล้ว บนพื้นฐานของอัตลักษณ์ที่เหมือนกันหรือใกล้เคียงกัน หรือสภาพปัญหาที่เราเผชิญคล้ายๆกันเนี่ย อันนี้เป็นจุดสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้หลายๆกลุ่มเนี่ยรวมตัวกันตาม เงื่อนไขอันนั้นนะคะ ตามอัตลักษณ์ที่คล้ายกัน ตาม สถานการณ์ชีวิตที่ถูกรังแกคล้ายๆกันอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ที่อยากจะถ่ายทอดความคิดของพี่จากที่เคยทำงานเรื่องสิทธินี้มายาวนานเนี่ย อยากจะย้ำว่าให้พวกเราอย่าลืมถึงมุมวิเคราะห์สังคม
อืม
อย่าให้ลืมว่า เราต้องมองให้เห็นว่าสังคมเนี่ยมันบีบคั้นเราด้วยระบบอะไร เรื่องระบบสองเพศ เรื่องระบบที่ว่าไม่ใช่แค่ว่ามีสองเพศ แต่ในแง่ที่ว่าตีกรอบไว้ค่อนข้างชัดเจน แล้วทำให้คนไม่มีอิสระในการที่เป็นตัวตัวเอง จนกระทั่งเรามาตระหนักว่าอัตลักษณ์ของเราแต่ละคนคืออะไร คือการต่อสู้เพื่อพื้นที่ ปลอดภัยเพื่อความมีศักดิ์ศรีที่เท่ากับกันกับของมนุษย์ทุกคนเนี่ย ในการเลือกอัตลักษณ์ที่เราเลือกอันนี้สำคัญมากๆ แต่อย่าลืมว่า เราต่อสู้ภายใต้กรอบ สังคมแบบนี้เพื่อให้มันมีอิสระ มี ความเท่าเทียมกันของมนุษย์ทุกคน ซึ่งอาจจะเป็นอีกอัตลักษณ์อีกหลากหลาย หมายถึงอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยแหละค่ะ ไม่ใช่อัตลักษณ์ที่เรา เป็นอยู่และเรามารวมกลุ่มกับเพื่อนนี้ แต่มันมีอัตลักษณ์อื่นๆด้วย
อืม
และอยากจะแถมด้วยว่าระบบของสังคมเรามันไม่ใช่มีแค่ระบบระบบที่กด คนเอาไว้เนี่ย มันไม่ใช่แค่มีเรื่องเพศ ว่าเป็นชายหรือหญิง เพศกำเนิด เพศที่เลือก และไม่ใช่แค่ในเรื่องของ ด้านอารมณ์ความรักที่เรามีต่อเพศไหน แต่มันยังมีเรื่องอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเรื่องของการแบ่งชนชั้นในทางเศรษฐกิจและสังคม การแบ่งผู้คนตาม พื้นที่ ไกล จากความเจริญหรือ ความเจริญที่กระจุกอยู่แค่ในกรุงเทพหรือแค่ในหัวเมือง แล้วก็เรื่องถึง การที่เป็นชนกลุ่มน้อย ชนกลุ่มน้อยไม่ได้หมายความว่าดูถูกเขานะคะ ที่ใช้คำนี้ขอโทษ แต่ว่า หมายถึงคนที่ถูกสังคมจัดว่าไม่ได้อยู่ในกระแสหลัก ไม่เลือก
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องของศาสนา ถ้าไม่ใช่พุทธ ไม่ว่าจะเรื่องของ เอ่อ ชาติพันธุ์หรือภาษาที่ใช้อะไรพวกเนี้ย
อืม
สิ่งเหล่านี้มันเป็น ส่วนสำคัญด้วยในการที่จะปลดล็อก เราก็สร้างความเท่าเทียมของ คนทุกคนในสังคมที่เราอยากจะเห็น เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมีความตระหนักถึงความแตกต่างตรงนี้ มันไม่ใช่แค่ความแตกต่างแค่สีเขียวหรือสีแดง แต่มันเป็นความแตกต่างที่มันมีการกดทับแล้วก็มีช่วงชั้นสังคมด้วย
อืม
ถ้าเราไม่ตระหนักในสิ่งหลายๆสิ่งเหล่านี้เราก็จะต่อสู้เพื่อตัวตนของเรา กลุ่มเพื่อนที่ตัวตนเหมือนกับเรา แต่เราไม่ได้สนใจว่าเราต้องการความเท่าเทียมของทุกๆตัวตน
อืม ซึ่งท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะรวมตัวกันด้วย เอ่อ อัตลักษณ์แบบไหน หรือมีหลายกลุ่ม ใช่ไหมคะ แต่ท้ายที่สุดน่ะ อย่างที่พี่แตงพูด ก็คือว่าเราต้องตระหนักถึงระบบสังคมที่ทำให้คนไม่เท่าเทียมกันในหลาย ๆ มิติ ใช่ไหมคะ แล้วทำงานร่วมกันไปในทิศทางนั้น ใช่ไหมคะ เป้าหมายสูงสุดคือตรงนั้น ไม่ใช่เป็นเพื่อแบบกลุ่มก้อนของเราเท่านั้น
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ?
คือ อะ เราอาจจะไม่สามารถต่อสู้ให้กับทุก ๆ กลุ่ม คือที่พูดนี่หมายความว่า
อือฮึ อืม
เสร็จแล้วคุณต้องลุกขึ้นมา วันนี้วันแรงงาน
ใช่อา
วันนี้วันนู้น วันนี้ต้องทำทุกอย่างเลย
<chuckles>
อันนี้ก็คงไม่มีเวลาหายใจเหลือ แต่ว่าความตระหนักในเรื่องของความไม่เป็นธรรมในสังคมที่มาจากระบบสังคม
อืม
เราต้องตระหนักด้วย เพราะไม่งั้นสิ่งที่เราเรียกร้องและอยากเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะเป็นเฉพาะเรื่องเฉพาะคนโดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อคนอื่นๆ และในขณะที่เราเรียกร้องว่าเราต้องการให้สังคมยอมรับเรา ให้เกียรติเราเหมือนกับคนอื่นๆ แต่ว่าวิธีพูดหรือเรื่องราวที่เรานำเสนอหรือการเปรียบเปรยอะไรต่างๆ เรากลับ เอ่อ ไปกด
อืม
คนบางกลุ่มไปโดยไม่ได้ตั้งใจในสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ย มันมองข้ามสถานการณ์ของเขาไป หรือเมื่อเขาเรียกร้องอะไรบางอย่าง เรากลับไม่เข้าใจพื้นฐานปัญหาของเขา อาจจะเอามาทำเป็นเรื่องตลกโดยที่ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้เข้าใจว่านั่นเรื่องขำขันเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นการกดทับคนอื่น
อืม ค่ะ
แบบเดียวกับที่เราก็มักจะบ่นว่าบางทีสังคมทำเรื่องขำขันเอาตัวเราไปเป็นตัวตลก เราไม่ต้องการเป็นตัวตลกในสังคม เราต้องการได้รับคุณค่าเท่าเทียมกับคนอื่น แต่บางครั้งเราทำอย่างนั้นกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า หรืออะไรพวกนี้ค่ะ มัน มันมีความละเอียดอ่อนหลายๆอย่างที่บางครั้งเราไม่ทันได้นึกถึง เพราะว่าเราถูกสอนมาในสังคมที่แบ่ง แบ่งอำนาจแบ่งเป็นหลากหลายชนชั้น และสังคมเนี้ยสอนให้เราใช้ความเหนือกว่าเนี่ยเป็นอาวุธในการที่จะดันตัวเองขึ้นไปแล้วกดคนอื่น
อืม
นะคะมัน มันมีความซับซ้อนตรงนี้ด้วย
อืม
หลายๆคน คือหลายๆคนเคยพูดกับพี่ว่า เอ๊ะ ทำไมเรื่องประเด็นความหลากหลายทางเพศ หรือสิทธิความหลากหลายทางเพศเนี่ย มันจะวนๆอยู่เฉพาะในชุมชนคนชั้นกลางหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเกี่ยวข้องกันไหมอะไรเงี้ย
อา
คือบางส่วนเนี่ยคิดว่ามันเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องตรงที่ระบบของสังคมจัดช่วงชั้นของคนตามทรัพยากรที่มีตามเครือข่ายการทำงานหรือเครือข่ายครอบครัว มันทำให้คนบางส่วนของสังคมอย่างเช่นชนชั้นกลางหรือเหนือคนชั้นกลางขึ้นไปเนี่ยมีทรัพยากรมากกว่า มีโอกาสในการที่จะปล่อยเสียงออกไปสู่ เอ่อ กระแสสาธารณะมากกว่า ทำให้มีฐานไม่ ไม่ต้องกังวลเรื่องการทำมาหากินเพื่อที่จะให้แค่ดำรงชีพได้ ซึ่งอันเนี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าคนที่ออกมาเรียกร้องในประเด็นนี้ออกจะเป็นคนชั้นกลาง ในขณะที่คนที่อยู่ในชนชั้นที่ทรัพยากรน้อยกว่าชนชั้นกลางเนี่ย
อืม
มันจะไม่มีเวลาหรือไม่มีพื้นที่ แต่นั่นก็ไม่ใช่ความผิดของเขาด้วยนั่นเป็นเพราะว่าสังคมเรามีกลไกที่ทำให้คนที่จนอยู่แล้วก็ต้องจนไปตลอดคนที่ขายแรงงานก็จะไม่มีโอกาสอย่างอื่นในการที่จะแสดงความสามารถมันไม่จริงหรอกที่แบบถ้าคุณทำงานหนักคุณก็จะแบบสบายขึ้นมาในวันหนึ่งเพราะว่าสังคมของเมืองไทยเราเนี่ยมันเป็นสังคมดูดเลือดดูดแรงงาน
อืม
ทำให้แรงงานเป็นราคาถูกอยู่ตลอดเวลานะคะมันมันมีกลไกตรงนี้ด้วยซึ่งบางครั้งเราไม่ค่อยนึกถึง
อืม